ขอบคุณก่อนน้องมานะก่อน
ส่งต่อการก่อนรับทีมเพลงส่งเสียงอมตะมานะเพชรบ้านแพง
เกิดไม่ทันสมัยคนไทยเริ่มนมเต็มเตี้ยกงสมัยนิยมฟังเพลงเขาชอบสูงสูงส่วนต่ำสมัครเล่นส่วนคนแสดงแสดงแต่ต่างเสียงใจเลยมาแต่เรื่องภายในไม่เกินบางที คำก็เตี้ยสองคำก็เตี้ยที่นาเป็นตัวตลกให้เขาโรยเตี้ย ช้ำใจหนักหนาเกิดมาไม่สมเหมือน ใคร ขอบคุณมาลัยออนไลน์ด้วยนะอาจารย์นะคะ โอ้ยดีนางเป็นคนเตี้ยแต่อายเสียจะว่าเจ้าตำแหน่งแม่รักเอ้ยสักเห็นว่าอายเป็นแนวรอคนใจไอ้ดินก็บินทางคนใดใจไอ้ดินก็บินทางคนใดเขาลงมันที่ไปเขาเขาเตี้ยก่อนเที่ยวเมื่อนี้วันกันเขาก็มาพันไอ้นั้นต่อสู้ต้องรู้นะว่าบุญเสียบุญกับหมูเตี้ยมันเป็นต่อถ้าลองเลิกเลิกอยู่กับมันจะสอนมาจะพอถ้าแต่คุยได้ในมาตะกอถ้าแต่คุยได้ในมาตะกอไอ้คงไม่รอสาวมา เป็นน้ำฟ้าตกแต่งลงมาเทวดามันเฮียฉันเป็นผู้ตีแนวผู้เตี้ยเขาเคยต่อสู้ก้มหน้าเขาคนเก่าบ่สนใจก้มหน้าเขาคนเก่าบ่สนใจอะไรท้องก็ได้ก็บ่มีทาง เป็นคนกับคำข้อเดียวต่อกันเหนียวลาไปทางอื่นปล่อยเตี้ยก้มสูงเกินมองคนยืนมองโตเดินมา มองใจนักหนาเกิดมาเตี้ยเกินไปต้องกลับมา เตี้ยจนตา
ความลงส่งต่อ กับ ซิงเกิลของบอสโจส่งเอง ส่งต่อยอดมาทีเพลงของน้อยมากมนยูโรเพชรบ้านแพง
40 ปลายไว้กำลังหาวเพิ่นบ้านขอเท้า อยู่แต่ที่มัน ยังที่ว่าจะเป็นสำคัญขอตั้งสาวอายและลงจากมา บุญวาสนามาพอสาวเท่า อยู่ข้างเจ้า ตั้งแต่แรกเห็นขอเป็นพ่อและขอเป็นบ่อเพียงหากแค่นี้ อย่าบอกอีกครั้ง 40 ปลายคนกำลังหา เทิงฟ้าบาทางอยู่แขนมัน เสียงผู้หมายหัวใจเพลงสำคัญ ขอรับอาสาพาใจลงจาก ก่อนปีเขาสอง หลงฮักสาวเฒ่าแฮ สาวเฒ่าแฮยิ้มเธอมีสตางค์เกียง ค่าดองบ่ได้สิขายนามาแต่ง เกิดเป็นลูกไทยเพียงมาตั้งใจแห่งบ่ได้ตีไผ เป็นสาวเฒ่าดอกเอ้ย หากเจ็บอะไรเด้อสาวเฒ่า หากเจ็บอะไรเด้อสาวเฒ่า อยากให้เจ้าอ่อนวอน หากประตูหาสมองซอก หาสมองซอก ซอกมาเป็นสิอาสาเจ้าพันยาคอยเจ้า ลูกน้ำสำเภา ไม่แสง แสง
พี่น้องขา ถือกระชากอะ กระชากคอเพิ่นลงมาจนหัวเพิ่นเกือบหลุดพี่น้องค่ะ จนร้องเพลงบ่แล้ว จนพี่ฮอดดี้เพิ่นได้ร้องเพลงให้น้องจนว่าจบพี่น้องค่ะ เพลงก็บ่จบซ้ำ อยากใส่ล่าสุดอยากใส่แล้วเขาก็ใส่ข้างหลังดอก มานไม่หักน้องลูก
ปัง
เขาดึงคอใช่ไหม
จาก แม่ฮักยุโรปนะครับจากแม่ฮักยุโรปนะครับหลาย
ขอบคุณนะครับ
เปิดกระมานคือเกา
ขอบคุณ ขอให้งามๆขอบคุณ
บ่ล่ะ
งาม
ก็เพิ่นก็เมาหั่นล่ะมั้ง
เพิ่นเมาเพิ่นก็เลยดึงกัน
เพิ่นก็อยากหอมมันล่ะมั้ง
เพิ่นอยากหอมอ๋อเพิ่นก็เล่นน่ะเนาะ
อวยพรเพิ่นก่อน
บ่ต้อง
ก็เลยลองว่าจบซาอาอวยพรนั่นให้เพิ่นลูก บ่เป็นหยังดอก
แม่นขอบคุณแม่ฮักยุโรป
ขอบคุณแม่ฮักยุโรปนะครับขอให้สุขภาพ ร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนาขอบคุณที่ฮักแพงบักหลามานะครับเอ็นดูนะครับขอบคุณที่ คอย support มาตลอดขอบคุณแม่แม่ FC ทุกคนที่คอย support มาตลอดขอบคุณพี่ๆที่อยู่เบื้องหลังขอบคุณคุณครูที่อยู่เบื้องหลังที่คอย support มาตลอดนะครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้บักหลาเนาะพี่น้องเนาะเรื่องนึงฉากเมื่อกี้นี่พี่น้องจากลงมาที่ผู้หญิงผู้หนึงนั่นล่ะเพิ่นอยาก
เพิ่นอยากหอมแก้ม
จับมืออยากหอมแก้มนี่ล่ะแต่
แม่ตะวัน
เพิ่นก็เลย
ก็บ่เว้าดีๆบอก
ครับ
ตะวัน
ดีๆเนาะก็ดึง
มือเห็นคอแหมเพิ่นดึงคอนี่ล่ะเกือบเป็น
เออ
เพราะว่าเพิ่นเว้าอยู่กันนี้อยู่
หัวหลุดพี่น้อง
แต่ว่าดึงจะว่าหัว
เพราะหัวมันกระดับอยู่นะ
ทุบลงไป
เออ
แต่บ่ได้ว่าเพิ่นดอก
คันเชียวคันเฉียวเอาซื้อซะกันเห็นแบบนี้
เพิ่นเมาซื่อๆ
บ่เมากับหัวเมาอยู่แท้นี่ก็สิมีสติแน่ก็แม่น
เขา ดึงคอ
ดึงจนหัวสักนะ
ไม่ลง
จนล่องไปบ่ถือกจนไปบ่เปลี่ยน
คือปีกายนี่ล่ะช่วงปลาลูกคอกนะ แบบเดียวกัน
ก็ ช่วยตั้งสติได้เนาะที่เรามันกลับมาได้
บ่กันอยากจับก็ค่อยจับ
ฮะ
ค่อยจับค่อยนี่ก็ได้
อืม ป่ามื้อนี้แกมานคือเก่าครับพี่น้องค่ะ
อันนี้ไป ว่าอันนั้น
มื้อนี้เพิ่นกมานคือเก่า
ก็ไปบ่ได้เลยเป็นเพลง
ฮะ
แบบว่ามัน
ขอบคุณแม่ฮากิ
นี่เนาะ
อ๋อมืออีกมือนึงว่าก็สิค้ำไง
โรบนะคะที่เอ็นดูบักลา
เออ ก็สิล่มคือว่า
ปังคือเก่า
ใครเนี่ยอยู่
ผู้ใดลองซอยพอต้นบ่
ขอบคุณในพอดี
อันไอฮอตดี
นี่ขอบคุณไอฮอดดีนะครับที่ลองซอยอยู่ส่วน
<laughs> ที่ส่วนที่ส่วนเนี่ยมันจบมันได้กินมันจบเพลงดอก
ไม่ยันหัวสักลงอันนั้น
เออมันบอกก็ได้เริ่มต้นได้กินมันจบเพลงดอกแล้วส่วนเนี่ยมันจบ
พี่นี่มันจะ
เออมันยังแกง
ถ้านี่มันย้อนเสียง เออจังซี่เนี่ย
เออเนาะ อ่ะถ่ายรูปหนึ่งแมทหนึ่งสอง
นี่เพิ่นหมานพี่น้อง
ประมาณคือเก่าค่ะ
หมานกับ หมานที่ซื้อก็ดีใจยังไม่ดอกแต่ว่า พอเหตุการณ์เบื้องนึงแล้วก็
ก็เป็น
เป็นจังไดบุมันเป็นสลดใจ
เออ
ตัวน้อย
ข่อยก็ว่าอยู่เอ้าสิหอมแก้มบ่คือดึงคอไปซะเนาะ
ถ่ายคลิปจนว่าบ่ได้แบบว่าบ่ได้ลาพี่น้องเลยจบคลิปพุดไปเลยคือแบบว่า
เออ
ซูนแนวแต่ว่า
ย่านหัวสักก็ยังไงเขาย่านหัวสักก็อย่างนั้นนะ
ซูนแน่เพราะมันว่าอย่างหัวซักได้หัวซักเลยบางนึงนี่
มันยันหัวหมอหลุดได้
คือดึงเลยแหม
ดึงกระชากคอลงไปเนาะ
ดึงเลย แบบนี้นะพ่อโดนแล้ว
นี่ตัวตั้งหลักได้
เข้าใจอยู่ดอกว่าอยากจับมืออยากหอมอยากหยังแต่ว่าเขาก็ค่อยเฮ็ดกันได้ก็มีสติกว่านี้ก็สิดึงครับพูด
แมน
ดีเพียงหัวบ่ ตกลงไปหน้าเวทีพุ่นเนาะ
ผู้นี้ผู้น้อย
ปีกายนี่ เป็นแบบเดียวกัน
<laughs> คนนี้ผู้น้อยดึงบางแห้งหนึ่งเย่แล้วกับผู้ใหญ่ซะ
เพื่อนเราเป็น
ค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็จะเอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามจอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ บ่มีหยังค่ะพี่น้อง เหตุการณ์มื้อนี้เพิ่น น้องก็เข้าใจว่าเนาะ เพิ่นเป็นคนเมาเนาะพี่น้องค่ะ เพิ่นอยากหอมแก้ม เพิ่นก็ฮักก็หอมมันล่ะ
วันนี้เพิ่นเลยเข้าไป
แม่เพิ่นก็เป็นห่วงลูกห่วงเต้า พี่น้องจนว่าใจหาย
กับดีๆ ก็บ่ได้ว่าเลย
ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ